สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแพรอยู่ที่ศูนย์ Colly Collagen แล้วก็วันนี้ทำไมแพรถึงต้องมาใช่ไหม เพราะว่ามันมี product ตัวใหม่เข้ามาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ซึ่งแบบสุดยอดมากๆเลยด้านหลังแพรนี่เนาะเห็นไหมเป็น packaging แบบใหม่นะคะทำไมคอลลี่ถึงต้องทำกล่องแบบใหม่ เพราะว่าวันนี้แพรจะมาแกะกล่องให้ดูละกันว่าข้างในนะคะมีอะไรบ้างเนาะตื่นเต้นกันไหมก็คือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่ข้างในนะคะก็จะประกอบไปด้วย Colly Collagen ซึ่งตัวนี้เพื่อนๆคงจะคุ้นเคยกันดีเนาะที่ทานอยู่เป็นประจำใช่ไหมทานทุกวันก่อนนอน แล้วก็ช่วยในเรื่องผิวพรรณของเรานะคะ ตัวนี้สุดยอดมากๆเพื่อนๆคงรู้กันแล้ว แต่ที่พิเศษไปกว่านั้น เพราะว่าในกล่องนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งเฮ้ยก็คือ ตัวนี้นะคะเห็นไหมเฮ้ยคืออะไรตัวนี้นะคะ คือเซรั่มซึ่งเป็นเซรั่มเกรดพรีเมียมที่แบบเทพมากๆส่วนผสมต่างๆ หลายๆคนก็คงจะรู้เนาะว่าแบบคอลลี่เนี่ยส่วนผสมแต่ละอย่างเขาคัดมาอย่างดีอยู่แล้วแล้วคือตัวนี้เป็นเซรั่มเอาไว้ทาหน้า ทาหน้าแล้วหน้าก็จะเด้งหน้าจะตึงหน้าเนียนใสภายในเวลาไม่กี่วันนะคะ แล้วก็เรื่องริ้วรอยรอยตีนกาอย่างเงี้ยจะหายไปไวมาก แล้วอีกอย่างยังช่วยในเรื่องของสิวฝ้ากระด้วยเดี๋ยว วันนี้แพรจะมา test ให้ดูนะคะที่มือละกันเนาะอ่ะเห็นไหม นี่ นะคะจะเป็น สีใสๆแล้วคือพอทาแล้วเนี่ยจะซึมแบบไวมากเพราะมันแบบเลิศมากอะ <laughs> นะคะแล้วก็ตัวเนี้ยเอาไว้ทาหน้าก่อนนอนแล้วคือตัวเนี้ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าวันนี้เราไม่ขายเอ้ยไม่ขายแล้วเพื่อนๆจะได้ได้ยังไงถูกไหมเออวันนี้ละเพียงแค่เราซื้อ Colly Collagen นะคะหนึ่งกล่องในแพ็กเกจแบบนี้เราก็จะได้เซรั่มตัวนี้ฟรีไปด้วยเลยแถมฟรีแล้วก็คือตัวนี้ของมีจำนวนจำกัดมากแล้วก็ตัวนี้แพรได้เป็นที่แรกนะคะในภาคเหนือแต่ว่าภาคอื่นทำก็ซื้อได้นะภาคอื่นก็ซื้อได้เพราะว่าเราส่งฟรี EMS ทั่วประเทศไทยแต่ว่ามีจำนวนจำกัดต้องรีบสั่งจองนะคะเนี่ยของมีแค่นี้ข้างหลังอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็โทรมาได้ที่เบอร์แพร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เจ็ด สาม เก้า หก หก สี่ แล้วก็หรือว่าจะเป็น ไลน์ ไลน์ pairypair เดี๋ยวแพรจะเขียนไว้ให้ข้างล่างนะคะแล้วก็ติดต่อได้ใน shop ของแพรก็ได้ Ribbon Shop ทาง Facebook นั่นเองเนาะแล้วก็ใครสนใจไงรีบจับจองตัวนี้พิเศษมากจริงๆ หนึ่งพัน บาทแถมฟรีเลยนะในราคาเดิมแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ทั้งทานทั้งทารับรองสวยเด้งค่ะโอเคสนใจติดต่อเลยนะคะบ๊ายบาย